สวัสดีค่ะ ฉันชื่อปุ๋ยค่ะ จากร้านอาข่ามิโนคอฟฟี่ค่ะ สถานที่ตั้งอยู่ที่บ้านเมืองหลวงนะคะ ตำบลแม่กรณ์ อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ อยู่ใกล้ๆ กับสิงห์ปาร์คนะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเสนอเมนูผัดรากชูนะคะ รากชูเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ มีเฉพาะบนดอยค่ะที่ปลูกได้เนาะ แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ใช้กันมายาวนานมากนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ทำอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งกระทะร้อนแล้วก็เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตั้งกระทะร้อนได้ที่แล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ เราใช้วันนี้ประมาณ 250 กรัมค่ะ ผัดรากชูเนี่ยเป็นเมนูอาหารตั้งแต่บรรพบุรุษของรุ่นปู่ย่าตายายมาแล้วนะคะ คือมีงานที่ไหนต้องมีเมนูผัดรากชูอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเมนู เป็นวัตถุดิบที่ทำอาหารได้หลากหลายชนิด เอามาตำน้ำพริกก็ได้นะคะ เอามาผัด แล้วก็ใส่ลาบก็อร่อยนะคะ อย่างลาบอาข่าเนี่ยก็ส่วนผสมหลักก็คือจะมีรากชูผสมไปด้วยค่ะ ก็ในส่วนของต้นรากชูเนี่ยจะกินได้ทั้งรากแล้วก็ใบนะคะ ผัดหมูได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมกับพริกแห้งที่เราโขลกไว้หยาบๆ นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ใส่ลงไป ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็จะคั่วให้เข้าด้วยกันค่ะ พอกระเทียมกับพริกคั่วหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่รากชูนะคะ พอใกล้น้ำแห้งแล้วเราก็จะเติมใบรากชูลงไปนะคะ เพื่อความสวยงามสีเขียวสดใส ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีนิดหนึ่ง 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างผัดให้เข้ากันแล้วน้ำแห้งแล้วก็เสร็จสิ้นค่ะ ตักออกได้เลยค่ะ